สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาที่เมืองกัวลาลัมเปอร์ประเทศ Malaysia นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาที่ตึก twin นะครับ ตึกแฝดนะครับของประเทศ Malaysia และนี่คือ KLCC Park นะครับสวนสาธารณะนะครับ ใจกลางเมืองกัวลาลัมเปอร์นะครับ วันนี้นะครับผมพาทุกท่านมาวิ่งนะครับ หนึ่งรอบของที่ KLCC Park เนี่ยก็จะมีประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เมตรนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดสาม กิโลนั่นเอง วันนี้วิ่งมาแล้ว สิบ กิโลนะครับ อยากให้ทุกคนเห็นนะครับว่า วิวจากการวิ่งของเราเนะ่ะมันสวยดึงดูดตามากแค่ไหน ระบบการวิ่งระบบการออกแบบผังในการวิ่งของที่นี่นะครับ ค่อนข้างดีนะครับ มีทางที่ราบแล้วก็ที่เป็นที่เนินนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบนะครับ ก็คือระหว่างทางนะเขาจะมีจุดพักให้ดื่มน้ำนะครับ ได้ตลอดเวลาและที่สำคัญนะครับ มีปุ่มกดขอความช่วยเหลือแล้วนะครับ อ่า อันนี้เป็นตัวบอกระยะทางนะครับ เป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองที่ สวย <laughs> วิวดีจริงๆ นักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปกันนะครับ คนวิ่งก็วิ่งไป